<laughs> ว้າຍ ລົດ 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 ລົດ. ງາມໆ ໄດ໋ ໂຄ້ງ ໂຄ້ງ ໂຄ້ງ. ໂຄ້ງຮ້ອຍ. ໂສດບໍ່ສາວ?
ໂສດຫັ້ນແຫຼະ ໂສດຊິງໆ ພຸ້ນລະ.
ຮ້ອຍບໍ່?
ຮ້ອຍ ຮ້ອຍ ຮ້ອຍ.
ເບິ່ງປາກເຈົ້າຄືຕິງງອກໆໆນະ ບໍ່ຊົງປານໃດ.
ຮ້ອຍ
ມັນເມື່ອຍບໍ່? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວເດືອນພາຊິ່ງເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກະຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ
ສະບາຍດີ
ມາພ້ອມນ້ອງນາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ກໍຄືຊິໄດ້ເຫັນກັນດຸໆດອກ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງຍາມດຳນາ ໃກ້ຊິດຳນາແຫຼະ ລົງໄຮ່ລົງນາແຫຼະ ກໍຄືຊິເຫັນກັນດຸຢູ່ດອກ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຫຍັງ?
ມາພາຊິ່ງ.
<laughs> ມື້ນີ້ສາວເດືອນກະຊິພາຊິ່ງ ນ້ອງນາງກະຊິພາຊິ່ງຄືກັນ.
ໂດຍ.
ຍຸງກັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກະລ້ຽງງົວນຳ ນີ້ກະເສຍຫຍ້າຍຸບນຳ ນີ້ຕາມຄັນນານີ້ ເສຍຫຍ້າຍຸບຖ້າ ເພາະເຮົາກະປ່ຽນກັນໄຖພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານເມື່ອຍເນາະ. ດິນກະພໍດີໄຖຄັກນີ້ ພໍດີອ່ອນ. ບັນຍາກາດກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້
ບັນຍາກາດຍາມແລງງາມໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ງາມຂະໜາດເລີຍ. ໂດຍ ງາມແຕ່ບັນຍາກາດເນາະ ແຕ່ສອງຄົນນີ້ບໍ່ງາມ. ເທິງຖຽງກະຊິປະມານນີ້ ອາດຈະເປັນຖຽງສາວເດືອນກັບຖຽງລຸງເພິ່ນ ເພາະວ່ານາມູນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປັນໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນປັນໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ນາກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງປານໃດ ເຮັກຕາໜຶ່ງ ເຮັກຕາປາຍ. ມາ ດຽວເຮົາຊິໄປຫາໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນເລີຍຕອນເຮົາພາຊິ່ງເນາະ. ເຮົາຊິມາຊິ່ງລົດໄຖ ໄຖນາມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນສາວເດືອນລົງໄຮ່ລົງນານີ້ກໍປ້າ ເປັນເກືອບປີໄດ້ ເພາະວ່າປີໜຶ່ງເຮົາລົງນາເທື່ອໜຶ່ງ. ກັບປີນີ້ກໍຊິໃຫ້ນ້ອງນາງ ກໍຊິ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄຖອັນນັ້ນປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ກໍລອງໄຖເບິ່ງ. ປີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄຖ ກໍຢາກ ຈັກຊິລືມຈັກຊິຫຍັງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ໄປ ໄປກ້ອງຫຼັງເລີຍ.
ເພາະວ່ານາ ມັນມີນ້ຳເນາະ ມັນໄຖຍາກ
ມັນໂລມ ມັນໂລມແຮງ.
ໂດຍ ເຮົາບໍ່ມີຮຶດ ບໍ່ມີແຮງ ບໍ່ມີແຮງ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າເອົາທ່ານີ້ພໍ
ສະກ້ອຍ. <laughs> ໄປ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ Let's go. ປ້າ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດດີແຮງ.
ป้าไผเด้ฮะเบิ่ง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 ย่างไปเบิ่งกันแป๊บหนึง ผู้ใดเด้ผู้สาวมาใส่เด้นี่ทุกคน บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะป๊าดโต๊ะ สาวเจ้าผู้สาวขาขาว <laughs> หนูหินนะนี่ สวัสดีค่ะ
สบายดี <laughs> สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เฮากับมื้อนี้ก็มาเชียร์หญ้าค่ะ ถ้าเปลี่ยนกันไถนา หญ้ายุบนี่หลายหลาย
โดย ทำไมรองเท้าคุณสวยจัง
รองเท้านี่มันเฒ่าไปแล้วนี่
เกิดพอจอยเพื่อน
เฮาคือเกิบมันบ่มีเกิบนะ
โดย ไปหาหน่อไม้กับแชดแชด มือ
มันเป็นอ่าง มันเป็นอ่างปลา จักไอ้ย่อบุญ
ปลา เวลาน้ำขอดมันสิลงไปอยู่หั่น อีพ่อแล้วคอด ไปแล้ว
มันเป็นอ่างใหญ่คืออ่างน้ำ
ไทยแล้วก็คอดขึ้น
ที่สวมนี่ เพื่อนพอจะอัน เรื่อง
เอาลืมบอกอ่ะ
บอก เอาเสียงไปขึ้นแล้ว
<laughs> เราคิดว่ามันขี้หินบอก
ไอคิดว่าอันหิน แล้ววะ
ไปไหมแม่ลงไปไถนาค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนไถนานำกันเลยพี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง
โดย
ลุกมื้อนี้บ่ได้เห็น ลงไร่ลงนากะใส่ผ้าถุงแบบนี้กะโดนเติบเลยเนาะ
โดย คือแบบสีแบบบ่ชินหูชินตาแหน่นิดนึง
ก็งามคือผู้สาวไทบ้านอยู่บ่
<laughs>
ฮะ งามคือผู้สาวไทบ้านอยู่บ่
งามอยู่ โอ้ย
<laughs>
แต่บ่งามส่ำข้อยดอก
โอ้
ข้อยงามกว่า
ข้อยบ่เคยหลงตัวเองเลยข้อยบ่ได้เคยว่าเจ้าของงามข้อย
บ่ข้อยแบบว่าแบบบ่มีไผญ้องหั้นนะ ญ้องเองพอมีแรง บรรยากาศทุกค
เขาไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย
น
หาหน่อไม้เลยส่งเปียก ส่งเปียกเฮาใส่สิ้นเอ้า
โดย ส่งเปียกพระราชขี้ตม พระราชห้อง สมัวเสาเดือนเพิ่นตกห้วย หากอันบ่ได้ถ่ายเก็บไว้อะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนไทยตอนไทยหน้าตอนพาซิ่งนำกัน
โดยไปกันเลยเนาะ
ไปกันเลย ไปห้ามได้เลย พอได้นี่ เบิ่งสิไถ ดูนะ เดี๋ยวจะทำคอนให้ดู บ่ได้ไถโดนนะเนาะ จักเป็นจั่งใด
งัวก็ยังย้านสาวเดือน
โค้งเลย โค้งร้อยเลยนี่ โค้งร้อย โค้งร้อย
บ่ร้อยแล้วเบิ่งนี่บ่ได้ไถ โค้งนี่คือบ่ได้ไถ
โค้งร้อย โค้งร้อย มันสิค่ำแล้ว จักสิเห็นแสงงามหรือบ่
บรรยากาศกำลังสิค่ำเนาะทุกคน บัดสิไถไอ้ตอนเว็นแบบฮ้อน
ไปวันพุ่นเดี๋ยวสิทางคอนให้เบิ่ง
โดย
ไปพุ่นกันเด้อ
ยิ้มแน่ จริงจังแท้
โย่
<laughs> พอเร่งพอเร่งฝนสิตกแล้ว โอ้เห็นแล้ว
ห้องร้อยเลย ไปพูด ห้องร้อยบ่
คงลอยคงลอย
ห้องร้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวทางฟังจากรถกันไปเด้อ จ้า
มามามาเดี๋ยวข่อยเปลี่ยนมา
ไป ให้น้องนางถ่ายเปลี่ยนมันเด้ง <laughs> ลืมเลยปะจ๊ะ แต่ว่างโค้งร้อยเด้อ มอนๆก็ได้มันยังบ่เรื่องมือ เลี้ยว ป้าไต่ตาย ไต่ตายไม่ได้ธรรมดาป้าเจ้า ตาหุ่งมากเลย พี่ขึ้นมาเหยียบพี่มันจะครึ่งเลย เออ ใต้ตาหุ่งมากเลยนี่ ยังหุ่งเยอะบ้างกัน คงเลยคงเลย ป้าไต่ตาเลยเนาะ <laughs> เบิ่งมือกัน มือนี้ นี่กำเลี้ยวนี่เบิ่งแขวกัน <laughs> แขวจ้องไง
เดี๋ยวบนรีบมา
ป้าส่งกับสก้อยขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องคมมันกันยา นี่วิธีกำเบรกแล้วกำเบรกดิกำเลี้ยว
กำเลี้ยว
เออ ยิ้มเนาะ ยิ้มงามๆได้โค้งโค้งโค้ง
โอ้โหได้อะ
โค้งเลย <laughs> ป้างามวันนี้ท้องผ้านี่ ป้าตา <laughs> ตาหุ่งมากมากเลย
มันก็ไม่ค่อยไหว
<laughs> งามรีวิวนี่ คนบ่งามคนน่ะ เอาขึ้นที่ก่อนจะงามค่ะ เอาขึ้น
งามนะบ่
<laughs> งามเลย
ถ้าบ่งามก็บ่โอเคเด้อ
ไถหน้าเมื่อยแล้ว จับป้ามีควันเอาอีกได้ผม ເອົາຄວັນອອກດູ ເອົາຄວັນອອກແດ່ບາດໜຶ່ງ. ຍິ້ມເດີ ຍິ້ມ ຍິ້ມຄືນາງງາມຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ຖົງມາແຕ່ໃສນີ້?
ຂ້ອຍເກັບເອົາ ຄືວ່ານີ້.
ໂອ້ຍ ແຮງຄືແບບເຈ້ພາຍຖົງເງິນຫັ້ນນະ ແຕ່ມີຢູ່ບໍ່ເງິນນະ?
ແລ້ວໄປເປີດເບິ່ງນຳຫຼັງ. ໂອ້ຍ ຢາກນ້ຳເຢັນໆເດ້ເນາະ.
ເອີ ນ້ຳເຢັນໆເນາະ. ລອຍແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ລົດ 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 ລົດ.
ມັນເມື່ອຍແລ້ວ
ເຈົ້ານີ້ເນາະ ກະລາມັນຊັດຂຶ້ນຄັນນາ ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຂາລອຍແລ້ວ ເອົາເຈົ້າໄຖຊະ
ຂ້ອຍ
ເຈົ້າໄຖກ່ອນ ໄປ. ເມືອແລ້ວ ບັດນີ້ຄືຊິໄດ້ເມືອ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ເມືອນອນບ້ານມື້ນີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້ານອນນາ
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ນອນເດ້ຂ້ອຍ ມື້ອື່ນມາໃໝ່ ເພາະວ່າມີວຽກຢູ່ບ້ານແຕ່ເຊົ້າແດ່.
ໄຖນາກໍຍັງງາມເນາະ.
ຄືຄົນນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າໂສດບໍ່ສາວ?
ໂສດຫັ້ນແຫຼະ ໂສດຊິງໆພຸ້ນລະ.
ຮ້ອຍບໍ່?
ຮ້ອຍ ຮ້ອຍ ຮ້ອຍ.
ເອີ ເບິ່ງປາກເຈົ້າຄືຕິງງອກໆໆນະ ບໍ່ຊ່ອງປານໃດ.
ຮ້ອຍ.
ມັນເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ.
ເບິ່ງປາກຄືຕິງງອກໆໆຊີ້ລະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍ.
ລືມຂອງເນາະ. ຄົນຂີ້ຕົວະນັ້ນແຫຼະນີ້ເຂົາວ່າ. ເຂົາວ່າຄົນຂີ້ຕົວະໄດ້ແບບນີ້.
ບໍ່ເຄີຍຕົວະ.
ບໍ່ ໂສດອີ່ຫຼີບໍ່?
ໂສດ.
ເອີ
ຊິງ
ໆ ຢາກໄດ້ຄູ່ຢູ່ບໍ່?
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຢູ່ ບໍ່ມີໃຜເອົາ.
ມື້ນີ້ຂ້ອຍສຳພາດເຈົ້າໄປແບບນີ້ເລີຍ. ຜູ້ສາວ
ເຈົ້າກະບໍ່ສຳພາດຂ້ອຍດີໆເນາະ ຂ້ອຍລະໄຖນາຢູ່.
ສາວລາວໄຖນາ ໜ້າເຈົ້າກໍຄືຊິຈິງຈັງຂະໜາດເນາະ.
ຂ້ອຍຢ້ານມັນໄປຄັນນານີ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ປ່ຽນ.
ອ່ະ ຂ້ອຍປ່ຽນໃຫ້ເຈົ້າຂາວໄດ້ແບບນີ້. ເອີ
ເຈົ້າກໍບໍ່ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຂາວ ຂ້ອຍດຳ ຂ້ອຍກໍຢາກງາມຄືກັນ.
ເມື່ອກີ້ນີ້ມື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະລາດ ອັນນີ້ມັນເປັນແບບນີ້ເດ້ ສາວເດືອນຂຶ້ນມາ ເມື່ອຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກັບມັນພະລາດນີ້ ມັນມື່ນນີ້ ນີ້ ນີ້ ແບບນີ້ ມັນລົງໄປແບບນີ້ ມັນມື່ນຄອງນີ້ເດ້ ຄອງໄຖນີ້ ນີ້ ແບບນີ້ ກໍເລີຍລົ້ມ ປຽກໝົດນີ້ ກົ້ນກອຍນີ້.
ຂ້ອຍລະແນມຫາວ່າເຈົ້າຢູ່ໃສ.
ລາກ້ອງແດ່.
ບາຍບາຍ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງກຳລັງມືດຄຶ້ມນີ້. ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວເດືອນກະຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບເມືອເຮືອນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ພານ້ອງນາງໄຖນາຜູ້ດຽວ ເພິ່ນເອີ້ນໃສ່ຢູ່. ສາວເດືອນກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນ ເພາະວ່ານ້ອງນາງໃຫ້ເອົາລົດໄຖຂຶ້ນໄປຈອດຢູ່ເທິງຖຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກິນນ້ຳກ່ອນ. ເມື່ອກີ້ນີ້ມື່ນ ມື່ນອັນຄອງລົດໄຖກັບມື່ນອັນຫຼ່ຽມອັນເທິງນະ ເພາະມັນເປັນນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມື່ນ. ມາ ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວເດືອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍໂຕລາກ່ອນເດີ ສະບາຍດີ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຍັງເມື່ອຍຈາກການໄຖນາຢູ່ພຸ້ນ ນ້ອງນາງຍັງໄຖຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຍຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຖນາ ໄຖນາຍາມແລງກະມ່ວນ ເອີຍ ເວົ້າຈະບໍ່ຖືກ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳນະ. ມ່ວນແດ່ ເມື່ອຍແດ່ທັງສອງ ນ້ຳກໍຫຼາຍໆ. ສະບາຍດີເດີ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.